สบายดีทุกคน วันนี้เราจะไปตลาดกันเนาะ ไปหาเบิ่งเครื่องปลูก ดอกไม้สวยๆ เอามาทำสวนกันนะคะ อย่าลืมติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ตามไปค่ะ ตามมาค่ะทุกคนค่ะ เราไปที่ตลาดช้อปปิ้งต้นไม้กันนะคะ วันนี้มีโตโต้พาไปดูต้นไม้สวยๆกันค่ะ อย่าลืมติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาซอกซื้อต้นไม้กันนะคะวันนี้ สวยอ่ะ อยากได้มากเลยอะ สวยดี เราไปดูต้นไม้กันนะคะ วันนี้จะได้แล้วอันนึง ทุกอย่างสวยมาก นี่คือสวย นี่ยิ่งสวยใหญ่เลย มันเป็นอันเนี้ย สวย ต้นไม้มีหลากหลายชนิดเนาะ มีหลากหลายชนิดมาก สวยงามมาก อันนี้ออนแซลด้วย โอ้โห อันนี้ ว้าว อันนี้เรียกบอนหรือเปล่า คารา คารามัง สักอย่างนี่แหละค่ะ สวย สวยงามจริงๆ นี่ก็จะเป็นผักสวนครัวของเราเนาะ เป็นผักสวนครัวปลูกในหลังบ้านข้างบ้าน เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ปลูกผักกินเอง เก็บรูปภาพสวยๆมาฝากกันนะคะ นี้แม่มาเยี่ยมที่เท็กซัส ปี สองพันสิบเจ็ด พาคุณแม่เที่ยวกันค่ะ อันนี้ไปที่ดาวทาวดาดัส คุณแม่ไปซื้อรองเท้า ไนกี้ นี่สวยมากกุหลาบสีแดงหน้าบ้าน นี่เป็นดอกไม้ในหน้าบ้านที่เราปลูกเองสวยงาม ลีลาวดีหรือจำปา นะคะ สวยๆสิ อันนี้กุมารทอง กุมารทองเวลาออกดอกจะสวยมากเลยอะ สีเหลืองก็สวยกล้วยไม้ นี่เป็นสีแดงแจด ปกติเป็นคนที่ชอบดอกไม้มากๆ นี่หน้าบ้าน ดาดาคนสวย ทานตะวันที่ซื้อมาเลี้ยงนกแล้วมันเกิดเอง นี่เราจัดสวนเองแล้วนะคะเนี่ย ใครสนใจอยากจะให้ทำให้ไหม นี่จำชื่อไม่ได้เลยอะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ Subscribe เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะ ทุก Subscribe ขอให้รวยสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ อันนี้หน้าบ้านของเราเก็บบรรยากาศยามเย็น นี่ก็ปลูกเองหลังบ้าน อันนี้เป็นพันธุ์ไม้สีหรือเปล่า อันนี้ลิ้นมังกร ดินเนอร์ส้มตำค่ะ อันนี้ไปวัดทำบุญที่วัดลาวล็อกวอ นะคะ นี่ภาพวันพ่อ แล้วก็ กลับมาที่ดอกไม้หน้าบ้านเหมือนเดิม